ขึ้นไปไหน P
อืม
มีหนูใช่ไหม แอล จี อาการเดิมแบบนี้ อ่าเหมือนที่บ้านเลยรุ่นเดียวกันเลย
เหรอเหมือนกันเลยเหรอ
เออเดียวกันเลย
แล้วขึ้นเคยเจอตัวนี้ปะ
แต่ยังไม่เคยเจอ พี อี อ๋อเคยเจออยู่ของลูกค้ามีเจ้าหนึ่งเป็นอย่างนี้
เป็นเป็นอะไร
ดูแล้ว เป็นที่สาย
เหรอ
มีสองสาเหตุหนูกัดสายมันก็สายขาดหรือมันก็ไอตัวควบคุมอ่ะมันเสีย ทำคำอย่างเนี่ย คือไม่ได้ไปไหนแล้วมันอยู่งี้อ่า
อืม ดึงปลั๊กอะไรก็แล้วถอดแล้วแต่ก่อนช่างเคยแนะนำบอกเออลองดึงปลั๊กออกเสียบไม้ลองซึ่งมา
อืม เราจะ reset เครื่องใหม่นะแต่มันมันไม่ได้ใช่ไหม
เออเอออะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ไม่ได้ละกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ได้ละ
เอ่อ
เอาไปตอนไหน
ถ้า เอาผ้าออกก็ได้เดี๋ยวเอารถเข็นมาเข็นออกไปเลยก็ได้เออว่างว่างว่างเนาะโอเคก็
ไปตอนนี้เลยเหรอ ได้ได้ ได้
อันดับแรกนะครับ สายไม่ขาดเนาะแล้วก็ขึ้น พี อี นะครับขึ้น พี อี อันนี้เป็น แอล จี นะครับ แอล จี เอ่อ ดูรุ่นกันครับ นี่ครับก็ดูรุ่นตรงนี้ครับนี่นี่ครับรุ่น ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ที หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก ที ดี นะครับ ครับรุ่นมันเนาะ ก็ ตัวนี้ ขึ้น พี อี นะครับเดี๋ยวเราจะมาลื้อดูข้างหลังกันก่อนนะครับอันดับแรกครับผมเพื่อนครับก็ถอดฝาหลังออกนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ดูสายไฟนะครับ ว่ามีสายขาดหรือเปล่านะครับหนูกัดสายขาดไหมนะครับเราต้องมีไฟฉายนะครับเพราะว่าบางทีเราต้องส่องเข้าไปข้างในนะครับเพื่อจะดู ดูเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นคร่าวๆเลยนะครับมันก็ ยังไม่เห็นนะครับ สายขาดหรือสายหลุดนะครับ ไอ้หลุดนี่คงไม่หลุดนะครับแต่ถ้าว่าขาดนี่ก็มีสิทธิ์นะครับ นี่ก็ไม่มีเลยเสียหายเนาะ ดูดีๆนะครับต้องดูดีๆนะครับ อ่าเราต้องเช็คให้ละเอียดก่อนนะครับเราเช็คอันง่ายก่อนนะครับ ไม่มีอะไรขาดเสียหายแต่ดินมีหนูแท้อยู่ครับนี่รอยหนูแท้สายดิน แต่ไม่ขาดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีรอยแท้อยู่ครับ แต่ก็ยังไม่ขาดนะครับยังอยู่ ไงไม่มีโอเคเรามาลื้อข้างบนกันครับ อ่า จะรื้อฝาครอบข้างหลังก่อนนะครับ ครับตัวนี้มีน็อตหนึ่งตัวแล้วก็น็อตสองตัวนะครับ เราก็กัดแกะออกครับแงะออกคึกออกไปเลยครับโอ้โห อะไรเนี่ย หนูมาทำรังอยู่ข้างในโอ้โหครับ เป็นรังหนูเลยครับนี่มีลูกก็ผมรู้นี่
เจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้โห พี่น้องเอ้ย เต็มเลยครับ อย่างนี้ไม่น่ารอดครับหนูกัดสายขาดค่อนข้างชัวร์ครับ นี่ก็รอยแท้นะครับรอยแท้แต่ไม่ขาดครับอ่าเจอแล้วครับผมนี่ครับพิชเชอร์นะครับ ที่ขึ้นพีนะครับนี่ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ขาดเป็นที่เรียบร้อยครับ อย่างนี้ไม่น่ารอด นะครับนี่ ดูว่ามันจะมีกี่สายครับที่ขาด นะครับ สายอื่นมีไหมนะครับอันนี้โอ้โหโดนแทะเละหมดเลยครับนี่แต่ไม่ขาดครับโดนแทะแต่ไม่ขาด ไล่มาถึงนี้ ตัวน้ำเข้านะครับตัวนี้ สายพิเชอร์นะครับดีนะมันกัดให้เหลือหน่อยนึงเหลือตอไว้ครับ โอ้นี่ครับ นี่ก็ไม่ยากแล้วครับนี่หมูแล้วครับกินหมูครับวันนี้กินหมู ก็นี่ครับ หนูมันทำรังไว้ครับนอนอย่างนี้เลย เป็นรังครับเป็นรังนอนของหนูโอ้โหรังนอนครับรังนอนนะครับ รังนอนเลยโอ้โหครับรังนอนครับ <laughs> ครับเพื่อนครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจากตรงนี้ไปนะครับเราก็กินหมูครับ ผมว่าเราแค่จับสายนี้ครับจับสายนี้เนาะ จับสายนี้มาบักกีกับสายที่มันขาดครับคือสายนี้นี่เราใช้ท่อหดนะครับ นะครับท่อหด แล้วก็ใส่เข้าไป พันใส่แล้วก็ใช้หัวแรงนะครับบักกีเข้าไปถ้าไม่มีหัวแรงครับก็สามารถที่จะพันเข้าไปได้เลยนะครับนี่ ลักษณะนี้นะเดี๋ยวผมใช้หัวแรงบักกีเอาแล้วกันครับแล้วเราก็พันสายไฟให้เรียบร้อยนะครับนี่ผมบักกีไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตรงไหนที่ที่มันขาดแบบนี้นะครับเราก็ใช้เทปพันสายไฟนะครับพันให้หมดนะครับเราก็สังเกตดูแล้วเราจะมา test นะครับว่าเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับมันเป็นเพราะสายขาดหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าถ้าขึ้น P นะครับของ แอล จี นะครับส่วนมากถ้าตัวนี้ไม่เสียนะครับก็สายไฟขาดนะครับซึ่งมาจากแผงควบคุมนะครับนี่ถ้าเกิดไม่อยากไม่ให้ทำรังนะครับก็เอาลูกเหม็นก็ได้ครับมาวางไว้ครับถ้าเกิดอยู่ข้างล่างครับไม่บ้านหลังที่ว่ามันกลิ่น มันระบายได้ครับเอาลูกเหม็นมาวางก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่เป็นฟิวส์นะครับ ถ้าเครื่องไม่ทำงานเราต้องดูฟิวส์ด้วยนะครับนี่เครื่องมันทำงานอยู่นะครับ แล้วดูสายด้วยนะครับสายวัดระดับน้ำว่ามันโดนหนูแทะหรือเปล่านะครับเราก็ต้องสังเกตดู ทีนี้เราก็จะมา test เครื่องดูระดับแรกๆก่อนนะครับก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็จะมา test ดูกันครับว่า อ่ามันจะขึ้น พี เหมือนตอนที่เรา test ดูตอนแรกหรือเปล่านะครับกดปิดเปิดกันนะครับ นะครับนะครับผม
เอ้ยมึงเปิดหน้าแล้วมึงเอานั่นเท่านั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูซิ
บางทีมันบางทีมันปล่อยเลยนะ
นี่ครับมัน มันไม่นี้แล้วครับผมนี่ครับมันขึ้น F ตัวเดียวแล้วแสดงว่า น่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะกดเริ่มนะครับถ้ากดนี่ครับตัวเริ่มนะครับ ก็ดูว่าน้ำมันจะเข้าหรือเปล่าครับนี่มันเทสถังดูครับ ถ้าน้ำเข้าคือผ่านนะครับก็คืออ่าเท่าที่เราต่อสายไปเมื่อสักครู่นะครับมันถูกต้องแล้วก็ อ่านี่ครับมันขึ้นตั้งเวลาให้เราแล้วครับห้าสิบ ครับมันก็เปิดน้ำเข้าโอเคโอเคนะครับตอนนี้ก็ผ่านนะครับสำหรับ เครื่องซักผ้า แอล จี นะครับแค่หนูกัดสายขาดนะครับเราวันนี้เราก็ส่งลูกค้าได้เลยลูกค้าก็รีบเอาไปซักเลย นะครับก็คิดค่าแรงไปนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะปิดน้ำไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้คือผ่านแล้วนะครับก็กดปิดเลยครับผม ครับก็โอเคนะครับเครื่องซักผ้า แอล จี นะครับ อ่า ขึ้น PE นะครับ สายขาดนะครับ มีสองอย่างคือสายขาดวงจรเสียเออสามอย่างนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เสียนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ไม่เสียก็สายขาดแล้วก็ไปดูไฟที่วงจรมันจ่ายหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ก็คลิปดีๆนำมาฝากเพื่อนๆสำหรับเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ เพื่อนเราซ่อมได้เพื่อนทาง YouTube นะครับ เพื่อนภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้และภาคกลางนะครับ แล้วก็ สนใจเรื่องการซ่อมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดคำว่าติดตามแล้วกดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับ ให้เป็นกระดิ่งสั่นๆไว้นะครับ แล้วก็ผมลงคลิปหลังนะครับ หรือมีอะไรดีจะนำฝากเพื่อนๆอีก คลิปหน้าเจอกันใหม่ จุงกะ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม